หลันเจี๋ยแอบนำใบปิดข้อสอบออกมาตรวจหาความผิดปกติแต่ก็ไม่พบ สี่ต้งชงให้เรียกจางผิงมาช่วยสืบ แต่หลันเจี๋ยยังวางฟอร์มไม่เลิก ฝ่ายจางผิงเอาหลักฐานใบไม้ทองที่ติดอยู่กับสร้อยคอของหม่าเหลียนไปให้ใต้เท้าเถาดู หวังจะใช้เป็นหลักฐาน แต่เวลาตายของบัณฑิตเฉินกับช่วงที่หม่าเหลียนอยู่ที่หอเคียงจันทราไม่สอดคล้องกัน อีกทั้งมีเพื่อนบ้านเห็นบัณฑิตเฉินก่อนตายด้วยซ้ำ ดังนั้นผลการชันสูตรศพไม่มีทางผิดพลาด อย่างที่จางผิงกล่าวหาแน่ๆ ส่วนที่หม่าเหลียนอยู่หอเคียงจันทราตลอดคืน ก็มีแม่นางเจียเป็นพยานได้ ฝ่ายหลันเจียก็คิดว่าที่หม่าเหลียนไปหอเคียงจันทราทั้งคืน อาจเพื่อตบตา แท้จริงแล้วเตรียมทุจริตข้อสอบต่างหาก ได้เท้าเถานำคำให้การของพยานในหอเคียงจันทรามาให้จางผิงดู มาเหลียนใจป้ามใจทิพย์เซลเออร์มากมายด้วยความเมตตา แต่จางผิงเคยเห็นเขาปฏิบัติต่อบ่าวรับใช้อย่างหยาบคาย เป็นคนมีน้ำใจอย่างที่เขียนในคำให้การที่ไหน ได้เท้าเถายังบอกอีกว่าฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าบัณฑิตเฉินกลัวความผิด บัดนี้ได้ฆ่าตัวตายไปแล้ว ตอนที่ไปเจอศพก็ได้เขียนจดหมายสารภาพผิดไว้ ส่วนเรื่องกระดาษคำตอบของมาเหลียนอาจจะเก็งข้อสอบไว้ก่อน บัณฑิตเฉินพบเข้าจึงนำไปคัดลอกก็ได้ ได้เท้าเถาจึงปิดคดีนี้อย่างไม่เห็นความผิดปกติใดๆ และขอให้จางผิงกลับไปเสีย หลันเจียมาสอบถามแม่นางเจีย พบว่าหม่าเหลียนมาที่หอเคียงจันทรา ดื่มเหล้ากับลูกค้าประจำ 2-3 ท่าน จากนั้นก็อยู่กับนางในห้องไม่ออกไปไหนตลอดคืน และไม่ได้มีการแลกเปลี่ยนตำรากับใคร บอกว่าอ่านไปก็ไม่เข้าหัวตอนเช้าก็รีบไปสนามสอบทันที ส่วนจางผิงตามหาพยานที่เห็นบัณฑิตเฉิน ในเวลาที่สันนิษฐานว่าเขาตายแล้ว คนแบกข้าวสาลีจำได้ คืนนั้นฝนกำลังจะตก ตนไม่ทันระวัง เข็นรถข้าวสาลีชนบัณฑิตเฉินที่หน้าบ้าน แต่บัณฑิตเฉินไม่ถือสาแล้วรีบเข้าบ้านไป เมื่อเหวินมาส่งข่าวว่าศาลต้าหลี่ปิดคดี และปล่อยตัวหมาเหลียนกลับบ้านไปแล้ว หลันเจียเกรงว่าจากนี้ไปคงเอาผิดหมาเหลียนยากขึ้น เพราะกำลังจะได้เป็นหลานเขยไทเฮา แม้มีหลักฐานอยู่ แต่ไม่รู้จะสืบต่อยังไง เมื่อเหวินแม้อยากจะช่วย แต่ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะเกี่ยวพันกับบิดาตนเอง จึงแนะให้ไปขอความช่วยเหลือจากจางผิง แม้หลันเจียยังวางเรื่องคดีบิดาไม่ลง แต่หากปล่อยไว้เช่นนี้ ก็ไม่สามารถสืบไปถึงอาจารย์จิ้งหูได้ จางผิงจะเข้าหอเคียงจันทราไปสอบถามแม่นางเจีย แต่ถูกห้ามเพราะดูต๊อกต่อย หลันเจียมาถึงจึงพาจางผิงติดตามเข้าไปด้วย หลันเจียก็มาหาแม่นางเจียเช่นเดียวกับจางผิง จึงแซงทำเป็นวันนี้มาฟังเพลง ไม่ได้มาสืบคดี แล้วส่งซิกให้จางผิงเดินดูรอบห้อง ส่วนตนจะทำทีเป็นนั่งฟังเพลง จางผิงเห็นที่กระถางต้นไม้ในห้อง มีต้นอ่อนข้าวสาลีขึ้นอยู่ ก็โพร่งขึ้นมาว่าแม่นางเจียให้การเท็จ จงใจช่วยเหลือหม่าเหลียน ก่อนหน้าบอกบัณฑิตเฉินไม่เคยมาที่นี่ แต่กลับพบข้าวสาลีที่เพิ่งแตกหน่อ ซึ่งติดตัวบัณฑิตเฉินตกอยู่ในห้อง ผู้ที่ถูกต้องควรจะเป็นมาเหลียนปลอมตัวเป็นบัณฑิตเฉินมากกว่า คืนนั้นคนแบกข้าวสาลีชนบัณฑิตเฉิน ทั้งรูปร่างหน้าตาหมาเหลียนก็ดูคล้ายบัณฑิตเฉิน ในเวลามืดเพื่อนบ้านจึงแยกไม่ออก คิดว่าเขายังมีชีวิตอยู่ จากนั้นพอกลับหอเคียงจันทราก็เปลี่ยนเสื้อผ้า เม็ดข้าวที่ติดตัวมาจึงตกอยู่ แน่ใจว่าจะต้องเป็นเขา เพราะข้าวสาลีแตกหน่อใหม่หลังฝนตก ในเมืองหลวงมีเพียงวันสอบที่ฝนตกลงมาเพียงครั้งเดียว จึงมั่นใจว่าเม็ดข้าวสาลีนี้ คือเม็ดที่ติดตัวกลับมาจากหน้าบ้านบัณฑิตเฉิน ความจริงคือหม่าเหลียนฆ่าบัณฑิตเฉินก่อน แล้วปลอมตัวเพื่อให้คนอื่นเห็นว่าบัณฑิตเฉินยังไม่ตาย แม่นางเจียยอมเป็นพยานเท็จ หากถูกจับได้คงโดนลงโทษ หม่าเหลียนมีเงินทองสามารถติดสินบนเอาตัวรอดได้ แต่นางล่ะจะมีใครช่วย หลันเจียบอกคดีนี้ ไทเฮาและฮ่องเต้ให้ความสนใจ ดังนั้นนางอาจมีโทษถึงประหารชีวิต แม่นางเจียกลัวลนลาน จึงยินยอมกลับคำให้การตามความจริง ดึกแล้วสองหนุ่มยังไม่ได้กินอะไร หลันเจียจึงชวนจางผิงไปกินข้าวที่จวน อาหารคือปอเปี๊ยะสด จางผิงไม่พูดไม่จา จัดแจงรีบห่อแป้งกับไส้ สีต้งคิดว่าเขาหิวมากจนทนไม่ไหว แต่แท้จริงแล้วจางผิงห่อให้หลันเจียกินก่อน เพราะเห็นเขาเป็นโรคกระเพาะ ส่วนตัวเองใช้วิธีทำแป้งเป็นกรวยแล้วใส่ไส้ หลันเจียเห็นว่านั่นเป็นวิธีกินปอเปี๊ยะที่ตนคิดค้นขึ้นตอนเด็ก จึงถามว่าไปเรียนวิธีกินแบบนี้มาจากไหน จางผิงคลับคล้ายคลับคลาว่าเคยมีคนสอน ดูท่าสิ่งที่เสียนจีกล่าวว่าแม่ของตนเคยมาหาหลันหลินที่จวนเมื่อ 20 ปีก่อนควรจะเป็นจริง หากสืบความจริงแล้วพบว่าแม่เป็นคนให้ร้ายบิดาเขา ก็จะยอมไปกล่าวความจริงกับไทเฮาเพื่อล้างมลทิน หลันเจียไม่ถือโทษนานแล้ว ก่อนหน้านี้คำกล่าวที่จางผิงเคยบอกว่าจะสืบคดีนี้ต่อก็จะร่วมด้วย จางผิงกับหลันเจียนำคำให้การใหม่ของแม่นางเจียไปให้ใต้เท้าเถา แต่เขากลับเถียงว่าหากนางเคยให้การเท็จเพราะรับเงินหมาเหลียน ครั้งนี้จะมั่นใจได้ยังไงกับคำให้การของนาง และจะไม่ยอมกลับคำพิพากษา แม้จางผิงจะดึงดันให้ใต้เท้าเถารับฟังคำให้การใหม่ แต่หลันเจียเห็นว่าไม่มีประโยชน์ที่จะโน้มน้าวเขาอีกต่อไป จึงพาจางผิงกลับบัณฑิตพากันมาคารวะป้ายวิญญาณบัณฑิตเฉิน เพราะคำทำนายต่อมาของอาจารย์จิ้งหูบอกว่าเขาจะทวงความยุติธรรมภายใน7วัน ซึ่งวันนี้คือวันที่7 บัณฑิตต่างเห็นว่าขุนนางปกปิดความผิด เอาผู้อื่นมารับผิดแทนฆาตกรตัวจริง เหอเซียนร่ำร้อง หากวิญญาณบัณฑิตเฉินมีจริง ขออย่าได้ปล่อยหมาเหลียและใต้เท้าเถาให้ลอยนวล จากนั้นก็เกิดไฟลุกที่กระบอกพู่กัน จางผิงเห็นว่าคดีนี้มีช่องโหว่มากมาย เหตุใดใต้เท้าเถาจึงไม่ยอมสืบคดีใหม่ หลันเจี๋ยว่าเพราะเขาเกรงกลัวอำนาจไทเฮาจึงไม่อยากเดือดร้อน คนที่สามารถต่อกรกับไทเฮาได้ตอนนี้มีเพียงฮ่องเต้เพียงคนเดียว ที่ท้องพระโรงราชครูหลิวทูลว่าบัณฑิตมากมาย ส่งฎีการ้องเรียนการทำงานของศาลต้าหลี่ที่เข้าข้างมาเหลียน ขอให้ราชสำนักสืบสวนคดีนี้ใหม่ ไทเฮาไม่ยอม เพราะจะทำให้ชื่อเสียงราชสำนักแปดเปื้อน ฮ่องเต้กล่าวว่าคดีนี้พระองค์สืบดูได้ความแล้ว เมื่อคืนมาเหลียนรับสารภาพว่าฆ่าคนและโกงข้อสอบด้วยตนเอง ไทเฮากลิ้วที่ศาลต้าหลี่ทำคดีแบบขอไปที ฮ่องเต้จึงบอกว่าคดีนี้ต้องสืบใหม่เพื่อหน้าตาราชสำนัก และถือโอกาสที่ลักพันปีกำลังจะสร้างเสร็จ เสนอให้มีการจัดงานเฉลิมฉลอง ยกเว้นภาษี1 ปี จึงจะได้ใจราษฎรอีกครั้ง ใต้เท้าเถารู้ตัวมีความผิด จึงรีบคุกเข่าขออภัยโทษ ใต้เท้าเถาทำคดีมั่วซั่ว แถสีข้างถลอกเพื่อเอาตัวรอดจากความผิดไม่รู้กี่ครั้ง ไม่เห็นกฎหมายราชสำนักอยู่ในสายตา จึงจับไปขังคุก หลันเจียกับจางผิงมาหาหมาเหลียนในคุก เพื่อต้องการสาวไปถึงอาจารย์จิ้งหู แม้ฐานะที่บ้านของหมาเหลียนจะร่ำรวย แต่เขาก็อยากสอบเป็นขุนนางสักครั้ง รู้ตัวว่าไม่มีความสามารถ จึงสอบหาช่องทางสอบให้ผ่าน ทำให้ถูกหลอก ความจริงเขากับบัณฑิตเฉินมีการนัดแนะกัน เพื่อส่งมอบข้อสอบก่อน แต่พอจับสลากที่นั่งได้ บัณฑิตเฉินเกิดกลัวขึ้นมาจึงล้มเลิก อุตส่าห์ลงทุนจ่ายเงินให้เขียนคำตอบให้ แต่กลับมาหักหลังแบบนี้ ด้วยความคิดชั่ววูบจึงลงมือฆ่า เพราะคนขายข้อสอบบอกว่า เรื่องนี้จะไม่มีความผิดพลาด หากเกิดอะไรขึ้นมา ผู้พิพากษาก็จะเข้าข้าง ตอนนี้พอเกิดเรื่องก็ไม่เห็นหัวผู้พิพากษาคนนั้นเลย ส่วนคนที่นำข้อสอบมาหลอกขายเป็นชายแก่คนหนึ่ง ท่าทางเหมือนคนพายเรือ ซึ่งผิดจากที่หลันเจียคิดว่าจะเป็นชายหนุ่ม แม้ทั้งสองจะยังหาเบาะแสสาวถึงตัวอาจารย์จิ้งหูไม่ได้ แต่ก็รู้ว่าความผิดปกติอยู่ที่ข้อสอบ นิติเวชจางผิงจึงลงมือทำงานหาสาเหตุ ทำไมหมึกจึงมีราข้าว ก็พบว่าหากใช้แป้งข้าวเหนียวผสมกับหมึก แล้วใช้ความร้อนอบให้กลายเป็นชั้นบางๆ ก็จะไม่พบความผิดปกติใดๆ แต่หากใช้มือที่มีความชื้นคลำดูจะรู้สึกเหนียว ทำให้ลุงหยางรู้ว่าจะต้องหยิบม้วนข้อสอบใด ลุงหยางสารภาพว่าได้รับเงินจากใต้เท้าเศร้าที่เป็นรองผู้คุมสอบ เมื่อนำใต้เท้าเศร้ามาสอบสวนก็รู้ว่าเขาคือคนจัดสรรที่นั่งสอบให้บัณฑิตเฉินได้ที่นั่งไก่น้ำ เพราะครอบครัวใต้เท้าเศร้าเป็นหนี้ดอกเบี้ยสูง เคยได้รับความช่วยเหลือจากอาจารย์จิ้งหู ช่วยรวบรวมความผิดใต้เท้าฉู่ คนปล่อยกู้ให้ได้รับโทษ ยังมีเหอเซียนที่เลื่อมใสอาจารย์จิ้งหูเช่นเดียวกัน ให้ความร่วมมือปลุกระดมบัณฑิตขับไล่หลันเจีย ทำให้ลุงหยางได้มาเลือกหัวข้อในการสอบครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามใต้เท้าเศร้าก็ไม่รู้ที่อยู่ที่แท้จริงของอาจารย์จิ้งหูเช่นกัน หลันเจี๋ยบอกว่ายังมีใต้เท้าเถาอีกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ เพราะหม่าเหลียนบอกว่าจะมีผู้พิพากษาคนหนึ่งเข้าข้างเขา เหมือนถูกวางแผนล่วงหน้าไว้แล้ว ว่าใต้เท้าเถาจะต้องทำคดีนี้ หม่าเหลียนกำลังจะเป็นหลานเขยไทเฮา ใต้เท้าเถาจะต้องช่วยปกป้อง เพราะไม่ต้องการล่วงเกินนางอย่างแน่นอน หลังจากหม่าเหลียนถูกปล่อย อาจารย์จิ้งหูก็ให้เหอเซียนปลุกระดมบัณฑิตไปร้องเรียนศาลต้าหลี่จางผิงสงสัยเหตุใดอาจารย์จิ้งหูจะเล่นงานใต้เท้าเถา หลันเจียนำม้วนคดีหมู่บ้านหมอหลัวเมื่อ 20 ปีก่อนส่งให้จางผิงดูอีกครั้ง จางผิงพบว่าใต้เท้าเถาเป็นคนตรวจสอบคดีนี้ จึงคิดว่าที่อาจารย์จิ้งหูทำไปทั้งหมดเพื่อแก้แค้น จึงต้องขอร้องให้ฮ่องเต้ยกเลิกโทษประหารของใต้เท้าเถาเพื่อทำให้อาจารย์จิ้งหูลงมืออีกครั้งกลางดึกอาจารย์จิ้งหูมาหาจางผิงบอกไม่ได้เจอกันนาน ครั้งนี้ตนมาเพื่อชาวหมู่บ้านหมอหลัว หากแผนการทั้งหมดสำเร็จ จางผิงก็จะเข้าใจเอง และยอมรับว่าตนเป็นคนทำให้รองเท้าหนังเอ้อ ฉางเวยและเสียนจีได้รับกรรมที่พวกเขาก่อไว้ ที่มาพบจางผิงวันนี้เพื่อจะบอกว่าเลิกก้าวก่ายแผนของตน และอย่าคิดจะช่วยชีวิตใต้เท้าเถา จางผิงเถียงไม่ว่าจะเป็นการแก้แค้นหรือลงโทษคนผิดก็ไม่ควรใช้วิธีตาต่อตาฟันต่อฟันจนไปทำร้ายผู้บริสุทธิ์ แล้วอาจารย์จิ้งหูก็เป่าซินทำให้จางผิงหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมาเห็นม้วนหนังสือสนทนาประหลาดยามราตรีของมู่เย่เซิงม้วนที่ 50 พอเปิดอ่านก็เห็นว่าลายมือมู่เย่เซิงคล้ายกับใต้เท้าเถา จางผิงจึงสงสัยว่าเขาก็คือมู่เย่เซิง จางผิงกับหลันเจียแอบไปพบใต้เท้าเถาด้วยความช่วยเหลือของโม่เหวิน หลันเจียนำม้วนหนังสือตอนที่ 50 มาให้ใต้เท้าเถา และบอกว่าคดีนี้คล้ายกับหมอกโลหิตที่หมู่บ้านหมัวหลัว แต่คนในคดีคือหมอหลวง และใต้เท้าเถาก็คือมู่เย่เซิง ในตอนนั้นเขาสืบพบอะไรเข้า จึงนำมาเขียนเป็นหนังสือ แต่ไม่ว่าอย่างไรใต้เท้าเถาก็ไม่ยอมรับ จางผิงจึงบอกให้เลิกถาม เพราะใต้เท้าเถาเป็นเพียงขุนนางขี้ขลาดที่กลัวการลงโทษเจอคดีอะไรก็ไกล่เกลี่ยมั่วซั่ว ไม่เหมือนกับมู่เย่เซิงที่เกลียดความชั่วร้าย ตนโตมากับหนังสือม้วนนี้ตอนเด็ก ได้ท่องเที่ยวไปกับอาจารย์ ตามสถานที่ที่ปรากฏในหนังสือ เพราะวันหนึ่งหวังว่าจะได้มาศาลต้าหลี่ พบมู่เย่เซิงตัวเป็นๆ หากเขาคือมู่เย่เซิงแล้วก็เรื่องที่เขียนในนี้ก็เหลวไหลทั้งเพ ในที่สุดใต้เท้าเถาก็ยอมรับว่าตนคือมู่เย่เซิงที่หมดความกล้าหาญไปนานแล้ว เพราะเมื่อ 20 ปีก่อนอ่านคดีหมู่บ้านหมัวหลัวที่ทุกคนกล้ามเนื้อแข็งทื่อตายกระทันหัน ก็พบว่ามีความคล้ายคลึงกับคดีวางยาพิษฆ่ายกครัวที่เกิดในเมืองหลวง ซึ่งพบว่าสภาพการตายทั้งสองคดีเหมือนกันไม่มีผิด และฆาตกรก็คือหมอหลวง ที่แท้รองเท้าหนังเอ้อเคยเป็นหมอหลวงมาก่อน ได้สมคบคิดกับเสียนจีและฉางเวย ซึ่งอยู่กรมโยธา พากันออกจากเมืองหลวงไปทางใต้ด้วยกัน เบื้องหลังต้องมีคนที่มีอำนาจสั่งการอยู่ พอสืบไปก็รู้ว่ารองเท้าหนังเอ้อคือคนสนิทที่ช่วยปรุงยาพิษให้ไทเฮา คดีนี้จึงอาจเป็นไทเฮาบงการก็ได้ ฮ่องเต้มาร้องขอชีวิตใต้เท้าเถาแต่ไม่เป็นผล เพราะวันนั้นที่พระองค์กล่าวอย่างหนักแน่นในท้องพระโรงว่าจะต้องลงโทษคนผิด ดังนั้นโทษของใต้เท้าเถาหลอกลวงเบื้องสูงมีเพียงประหารสถานเดียว ใต้เท้าเถาเห็นคนที่ตนเองต่อกรคือไทเฮา บัดนี้มู่เย่เซิงผู้รักความยุติธรรมก็ไม่เหลืออยู่อีกต่อไป เสียดาย 20 ปีที่ผ่านมา ตนนึกถึงแต่ความสบายของตนเอง แต่สุดท้ายก็ต้องตาย ทันใดนั้นขันทีนำผ้าขาวมามอบให้ใต้เท้าเถาเพื่อแขวนคอตนเอง หลันเจียกับจางผิงที่แอบอยู่ในห้องขัง เห็นสภาพนี้ก็ยากจะทำใจ แล้ว EP ที่ 20 ก็จบลง ติดตามยอดบุรุษพลิกคดี EP ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ